สวัสดีครับ ช่องพวงมาลัยนครินทร์นะครับ วันนี้จะมาสอนร้อย พวงกลมกล้วยไม้อุบะดาวเรืองนะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับ มีกรรไกร มีเข็ม มีเชือกนะครับ อันนี้เชือกเบอร์ 8 รูดอุบะนะครับ ต่อมานะครับเป็นเชือกฟาง เชือกนิ่มนะครับ เรามาดูอันนี้เป็นดอกกล้วยไม้ เราจะใช้ ดอกกล้วยไม้ที่ มันหล่นออกมาจาก ดอกไม้กำมานะครับ ก็เอามาร้อยพวงมาลัยได้นะครับ คือดอกของกล้วยไม้ใช้ได้ทุกกลีบเลยนะครับ เราจะใช้ เด็ดกลีบออกนะครับ ก็คือจะแยกไว้ แต่ละกลีบเลยนะครับ แยกไว้เป็นกองๆเลยนะครับ ให้ฉีกออกให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ร้อยนะครับ ร้อยเป็นพวงกลมนะครับ ฉีกแบบนี้ไปประมาณ 32 ดอกนะครับ ที่จะร้อยในวันนี้นะครับ แล้วใช้กรรไกรกริบก้านออกนะครับ ให้ติดเลยนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาร้อยนะครับ ให้ฟั่มดอกลง แล้วก็ร้อยเข็มไปตรงด้านกลางนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ เพราะว่าด้านกลาง จะแข็งนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตรงสันนะครับ ตรงนี้ พอร้อยเข้าไปแล้วจะไม่แตกนะครับ เป็นส่วนที่หนานะครับ อันนี้ร้อยออกมาจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ร้อยสับหว่างนะครับ อันนี้แล้วก็หมุนมาด้านนี้นะครับ สับหว่างลงมานะครับ ก็จะร้อยแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับ จนเราได้ความยาวที่เราต้องการนะครับ สับวางไปนะครับ คือดอกกล้วยไม้ อันนี้เป็นดอกกล้วยไม้ที่ มันหล่นมาจากดอกที่เรากำเป็น ดอกไม้กำเลยนะครับ เรามาใช้ได้อีกนะครับ คือดอกกล้วยไม้ก็จะร้อยได้หลายแบบรูปแบบเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือความยาวที่ผมต้องการก็คือ 32 ดอกแล้วนะครับ ก็จะออกมาด้านข้างจะออกเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ต่อมาจะใช้เชือกปอนิ่มรูดนะครับ ผมจะฉีกก็ประมาณ 1 เซนเหมือนเดิมนะครับ ก็วัดเชือกให้ยาวออกมา ให้พอเราที่จะผูก อุบะด้วยนะครับ ก็จะ ตัดออกมาประมาณนี้นะครับ ฉีกประมาณ 1 เซนนะครับ ก็ใช้ป๊อกกี้ พรมน้ำเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้มันลื่นนะครับ เวลารูดนะครับจะได้ลื่นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆแนะนำนะครับ ให้ใช้วัสลีนทาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ลื่นๆนะครับ เวลารูดออกมาจะได้ลื่นนะครับ อันนี้ก็คือความถนัดของผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ ผมจะใช้ป๊อกกี้ฉีดกับเชือกปอนิ่มนะครับ อันนี้ก็ดูตอนสับหว่างให้ กับด้านล่างนะครับ ให้อยู่คนละด้านนะครับ เพื่อเวลาเราผูก เชือก จะประจบกันพอดีนะครับ ตรงรอยต่อก็จะ ไร้รอยต่อนะครับ ก็ประสานกันพอดีเลยนะครับ จะได้ออกมาสวยงามนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาผูกกันนะครับ ผูกประมาณ2ทบนะครับเพื่อนๆ ผูกให้แน่นเลยนะครับ ตัดเชือกออกทิ้งไว้ประมาณ1เซนนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างก็จะต่อเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมารูดอุบะกันนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ เป็นคอด้านคอก่อนนะครับ รูดเข้าไปก่อนนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้ชายเป็น กล้วยไม้อย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ผมวันนี้จะมาทำเป็น ชายอุบะเป็นดาวเรืองนะครับ วันนี้ใช้ชาย เป็นดาวเรืองนะครับ ใส่ดาวเรือง2ดอกนะครับ ความยาวของชายอุบะวันนี้ผมใช้ดอกรัก4เมตรนะครับ อันนี้ใช้เชือกเบอร์8นะครับ เบอร์8วิธีรูดอุบะก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นการร้อยแบบบ้านๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า วงกลมของเราวงเล็กวงใหญ่ ก็ให้ ใช้ชายอุบะให้เหมาะสมกันนะครับ อันนี้วงก็จะใหญ่พอสมควรนะครับ ผมก็เลยใช้ อุบะ3ดอกแล้วกันนะครับ พวงมาลัยกลมแบบนี้ก็จะมีขายแบบตามงานไหว้ครูต่างๆนะครับ ส่วนกล้วยไม้แบบนี้ผมจะไม่ค่อยร้อยขายในตามตลาดหรือส่งนะครับ จะร้อยขายก็คือตามงานไหว้ครู ก็ผูกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผูกรวมกันนะครับ เวลาเราไปผูกติดแบบนี้เลยนะครับ เชือกจะไม่รูดให้ดอกรักแตกนะครับ ผูกเอาแค่ชนดอกดาวเรืองนะครับ มัด2ทบครับ ตัดเชือกออกก็ทิ้งเชือกไว้ประมาณ1เซนนะครับ กันหลุดนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สวัสดีครับ